โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่องเม่ในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ID ที่ 3 นะครับผม ID สายฟรีของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัพอาเนียขึ้นเป็นร่าง Hyper Max นะ แล้วก็ขึ้นเป็นร่างพรสวรรค์1ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับผม นี่ เพราะว่าผมเนี่ยได้อาเนียมา 2 ตัวนะ จากการสุ่มก็นี่นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะ ผมเลยกะว่าอยากทำอาเนียพร1ว่ะ คือเอาจริงอ่ะทำเป็น2ตัวแล้วมาบวกกันก็ได้นะ เป็นแบบ9ดาวบวก1ก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอาเนียเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้มากขนาดนั้น ผมก็เลยยัดมันไปเลยละกันเนาะ แล้วผมก็เลยทำเป็นร่าง ultra นะ เพื่อที่จะประหยัดกบฟ้านั่นเองนะ หรือใครเนี่ยมีความเห็นยังไงก็บอกได้นะ แต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยมันควรจะอัพ9ดาว2ตัวแล้วบวกกัน แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ไอ้สูตรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยใช้กับยอละกันนะครับผม เพราะว่ายอเนี่ยมีเกียร์ support ที่เยอะมากแล้วตอนนี้ เห็นปะผมเพิ่งเปิดได้คริสต์มาสเลยนะทุกคน คือไปดูได้นะทุกคนนะ นี่ยอคือผมแบบหลบร้อยตั้นร้อยเลยนะ นี่หลบร้อยตั้นร้อยเลือด200ล้าน เยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าขาดหนึ่งอย่างเดียวเลยคือโดนแน่นอนปล่อยตัวไวเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เอาอันนี้มาใช้แทนก่อนได้นะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับยอ โอเค แล้วก็อาเนียผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้แหละ เอาจริงใส่รองเท้าก็ได้เนาะ แต่ผมอยากได้หลบร้อยนะครับ แล้วก็อาเนียเนี่ยมันใช้แร่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยใส่อันนี้มานะ แล้วก็อันนี้มันไม่นับเนาะ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราอัพเลยละกันนะทุกคนนะ เราก็จะได้ตัวหยุด5 2ตัวนะครับผม เดี๋ยวนะ เราต้องเอาอาเนียออกจากทีมก่อนหรือเปล่า ใช่ไหม ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ ใช่ เราต้องเอาอาเนียออกจากทีมก่อน ก็เอาออกเลย โบ๊ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปรวมกันนะลูก มา เอาอาเนียยัดเลยครับผม อ้าว ถูกล็อก ต้องปลดล็อกก่อน นี่ รวมกันเลย อันนี้คือปกคลิป ปกคลิป โอเค เรียบร้อย ไป ก็เราใช้กบอยู่ที่ 19 ตัวนะ บวกอาเนก1ตัวนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นวันที่อัพตัวคูณเนาะ ก็เลยแบบอาจจะอัพตัวได้ช้าหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมเนี่ยอัพอาเนียเสร็จเลยละกันนะครับ โอ้โห กว่าจะอัพเสร็จ มันไม่ได้เป็นวันคูณนะ มันก็เลยอัพยากมากๆ มา ออกมาดูข้างนอกก่อน ว้าย สวยมาก นี่เห็นไหม เอามาไว้ตรงโคนี่ก่อนละกัน นี่ สวยมาก ว้าย ก็ อาเนียก็เป็นตัว max ตัวที่ 3 ของ ID แล้วนะ ก็ทิศทางของ ID นี้เนี่ยเหมือนจะได้เล่นเป็นหยุด 5 นะ ก็ดีนะผมอยากเล่นหยุด 5 มานานแล้ว ก็ปล่อยให้ ID หลักเนี่ยเล่นแร่พันไปเนาะแล้วก็เอา ID นี้ไปเล่นหยุด 5 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสลับ เป็นร่าง hyper นะครับ เพื่อเอาความสามารถหยุดเวลา 5 วิกันเลยละกัน ใช้จุติน้อยอยู่นะ เนี่ย ก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน หาได้ชิวๆ เรียบร้อย นี่โคตรเท่ อาเนีย อะไรอะอ่านไม่ออก <laughs> มาโดนบัง ก็ปลดพรหนึ่งเรียบร้อยครับผม พรหนึ่งของอาเนียเนี่ยต้องอ่าน skill ก่อนสิskill อาเนียนะดูทีวี ดูทีวีเนี่ยก็คือเพิ่มเป็น skill buff เนาะเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกเนาะก็น่าจะเป็นทำให้ skill ไกลขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ reset cooldown skill นั่นเองนะผมของ Ranger พรรคพวกนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบต่อเนื่องนะครับ พวกลดหลบลดต้าน ลบหมดเลยนะครับ หรือลบพลังโจมตี อะไรประมาณนี้ก็ลบได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปครับผมเป็น skill damage ของเขานะ ที่ไม่มี damage นะครับ ก็คือ skill โยนบอลนั่นเองนะ ก็จะเป็นการยกเลิกอมตะศัตรูนะ แล้วทำให้ศัตรู2ตัวที่โดนติดลำนำเย้ายวนนะลำนำเย้ายวนเนี่ยก็เหมือนจะเป็น skill charm เนาะถ้าเป็นภาษาเกม MOBA เนี่ยคือ skill charm หรือ skill แบบหลงเสน่ห์อะไรประมาณเนี้ย ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยหันไปตีพวกเดียวกันเองเนาะแต่น่าจะไม่ใช้ skill นะ ถ้าใช้ skill เนี่ยจะโกงเกิน หรือมันใช้ skill หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนนะ ไม่มีพรเนี่ยจะลำนำ2ตัว แต่ถ้ามีพรเนี่ยจะลำนำเพิ่มอีก2ตัวนะทำให้ตอนนี้อาเนียของผมเนี่ยลำนำเย้ายวนถึง4ตัวเลยนะ ในการใช้ skill แค่ทีเดียว เวอร์จัดเลยนะ แต่ตอนนี้ตัวมัน bug อยู่นะ ก็ไม่รู้ bug อะไรเหมือนกันผมก็ลืมแล้ว แต่ถ้าจำไม่ผิดมัน bug อยู่นะ ก็ไปดูใน YouTube เอาก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็ความสามารถ Spy X Family นะผม ถ้าใส่ Ranger Spy Family เข้าไปในทีมจะได้เลือดเพิ่มขึ้นนะ ก็ไม่มีผลอะไรมากเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆปะ ก็แต่เอามาใส่คู่กับยอก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper เป็นหยุดออกปฏิบัติการ Ranger นะ หยุด 5 วินั่นเองนะผม แล้วก็ความสามารถ 9 ดาว แนะนำที่สุดเลยก็คือ Last Attack นะ แต่ผมยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเล่นแค่นี้ไปก่อนก็ยังเล่นได้นะครับ ก็ Ranger อันนี้ก็เป็นตัวที่ 3 แล้ว เป็น max ตัวที่ 3 ของ ID แล้ว เราเล่นมากี่เดือนแล้วนะ ID นี้ เดี๋ยวดูก่อน ID นี้เล่นมา โอ้โห3 3 2 6 3ประมาณ 4 เดือน 4 <laughs> เดือนเพิ่งได้ max 3 ตัว โคตรช้าเลยนะ เอาจริงช้ามาก แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจเล่นไง ผมก็แค่เข้ามาเคลียร์ quest แล้วก็ออก เคลียร์ quest แล้วก็ออกนะ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวให้ดู stage จุติ ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยจริงๆ นี่ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นปะจูตีผมอะเล่นแค่ง่ายเว้ย ปกติผมน่าจะเล่นยาก เอ้ยผมง่ายมากผมเล่นง่ายมาก แต่ผมน่าจะเล่นง่ายได้แล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วทำไมพี่ชายให้ผมบังคับเล่นจุติเนี่ย ผมไม่ได้อยากเล่นเด้อ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบอาเนียกันหน่อยดีกว่านะ ในด่านนี้เลยแล้วกัน ด่าน นี่ อยากรู้เหมือนกันว่ามันลำนำไกลขนาดไหนนะ แล้วก็ลำนำแม่นไหมนะครับ ไป let's go ครับผม อันเนี้ยผมไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะ แต่ว่าใส่ปล่อยไวนะทุกคน แร่ในเกมก็500นะ แต่จริงๆมันน่าจะ เยอะกว่านี้ถ้าหมดเดือนนะ อันนี้คือมีบัฟเดือนนะครับ ปล่อยไป ดูทีวี reset ครับผม แล้วขว้างบอลไป โบะ โอ้ยไกลอยู่นะ แต่อันนี้ติดตัวเดียวครับผม เพราะว่าไม่ได้ใส่โดนแน่นอนเนาะ โยนบอล โบะ นี่ติดลำนำตรงนี้ แต่กลุ่มหน้าไม่ติดเลยวะ ปล่อยอีกสักตัวไป โบะ นี่มีตัวหนึ่งเห็นปะนี่ตรงนี้ข้างหน้าติดตัวหนึ่ง แล้วก็โอ้โห ลำนำยกแผง อันนี้คือปล่อยแค่2ตัวนะเนี่ย แล้วมันก็จะ reset กันเองเห็นปะพอมัน reset กันเองมันก็ลำนำรัวๆ มัน reset แล้วลำนำ reset แล้วลำนำรัวๆเลยเห็นปะ <laughs> ตัวไม่โคตรปั่นนะ <laughs> ก็มันเป็นตัวป่วนที่ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่า stun เนี่ยน่าจะเก่งกว่าเยอะเลย ดูมันลำนำเห็นปะ ลำนำเวอร์อยู่นะ เนี่ยไกลถึงขนาดนี้เลยนะทุกคน ไกลแบบสุดจอเลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยอยู่เนี่ยมันลำนำยันนี่เลย เห็นปะ เห็นเมาส์ผมปะ นี่อยู่นี่นะ นี่อยู่นี่เลย ไกลมาก ลำนำไกลมากทุกคน อันนี้คือปล่อยแค่2ตัวนะ แต่เอาจริงเอาไปเล่นจริงอ่ะมันก็โอ้โหลำนำตีบ้านแตกเลย <laughs> แต่จริงเอาไปเล่นจริงอ่ะมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอก เพราะว่า Ranger มันก็มีแบบล้วงหลังบ้าง หรือแบบอะไรอ่ะ ล้วงหลังอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ได้ยืนหรอกทุกคน เดี๋ยวลองเล่นให้ดูจริงๆเลยดีกว่าไหม ก็ทดสอบในด่านคีปแล้วก็ค่อนข้างติดดีอยู่ แล้วก็ติดลึกด้วย ติดไกลด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอุ้ยเกมป้องกันผมชนะเยอะอยู่นะ ตอนนี้ผมก็อยู่ลีกเงิน1นะ เอาจริงผมเคยขึ้นไปสูงสุดประมาณทอง2หรือทอง3นี่แหละ แต่ว่าอันนั้นคือเล่นดันไงเล่นดันอันนี้ไม่ได้ดันเลยนะครับ โอ้ ทุกคนว่าผมจะได้ไหมทุกคน ไหวปะ ลองดูไหม ผมกลัวกินนะเพราะว่ากินมัน stun ไกลด้วย แล้วก็ stun แม่นด้วยนะ เอาจริงอะ ถ้าแบบอย่างอุ้ย อย่างงู้นอย่างนี้เลยมัน stun ยันธาตุแพ้ทางมันก็ stun ได้อะ ไอ้กินนี่คือโหดมากเลยนะทุกคน เราคูณ2 auto ไปเลยละกัน นี่ ทีมผมก็หลังจากใส่กระดิ่งมาเนี่ย ก็ทำให้ทีมผมเนี่ย ปล่อยตัวได้ลื่นไหลมากขึ้นนะ เห็นปะแร่มันลดเยอะมากเลยอะ่ะ ดู engine ดิแค่400เอง ปล่อยตัวได้ลื่นไหลมาก แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตปรับภาพต่ำก่อนคอมกากว่ะ ดาวินชี ดาวินชีอย่างเวอร์ครับ น่าจะยืนไหวนะ ดาวินชีก๊อปกินเขามาแล้วชนะเลย โอ้โหขนาดกิน9ดาวนั่นน่ะ เฮียเวอร์จัดเลยว่ะ แต่จริงยังไม่เห็นประสิทธิภาพของอาเนียเลยอาจจะเล่นเร็วไปหน่อย มาดูคู่เทพนี่ อันนี้คู่เทพเลย คู่เทพเพิ่มแร่พันแต่อันนี้เป็นป้ายเหลืองนะ ลองดูก่อน แต่จริงอาจจะแพ้ได้นะครับ แต่ถ้าเราลำนำแล้วไปสะกิดป้อมทีเดียวแตกแน่นอนสำหรับป้ายเหลือง ผมจะไม่คูณ2แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ย กดไม่ทัน <laughs> กดไม่ทันนะ นี่ มีลำนำไหมนี่ลำนำยิงป้อมเอ้ย ไม่แตกได้ไงวะ โอ้คางูระตีเบาจัดเลย แต่โหเห็นว่าลำนำตีป้อมตัวเอง <laughs> อยากโคตรหา นี่หนูก็จะตีป้อมทีเดียวแตกเพราะว่าป้อมป้ายเหลืองมันเบา มันเปราะมาก เฮ้ย ไม่แตกได้ไงวะ <laughs> ถือว่าใช้ได้นะลำนำอาเนีย ก็ได้อยู่นะครับ โอ้โห อันนี้ฟูเกินว่ะ ผมคิดว่าหลังจากที่ผมได้กระดิ่งมาเนี่ย ผมน่าจะขึ้นทองสองทอง3ได้แบบ น่าจะยืนได้นะ แบบพอยืนได้ เพราะว่ามีคู่เทพอยู่ด้วยนะครับผม นี่คู่เทพเจนใหม่ แต่ว่าแร่เยอะอยู่ มาดิ ลองดูไหม คู่เทพเจนใหม่ vs เจนใหม่เหมือนกัน คู่เทพหยุด5 vs เพิ่มพัน มาดี มาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป ขอน้ำแข็งมาครับผม อมตะสวน แล้วผมน้ำแข็ง ไปดิ โอ้ยแต่ทีมน้องมีตัวบินด้วยแต่ไม่ไหวครับ ไม่ไหวกับเราครับ ผมกดออโต้เลยละกัน เรียบร้อย มันเวอร์เกินว่า ไอ้พวกหยุด5เนี่ย ผมเลยอย่างชอบเลยแต่สักเกมไหมไปสักเกมแล้วกัน เนี่ยอุ้ยบอสมืดโอ้บอสมืดมีโดนนะ ลองดูไหม บอสมืดมีโดน อยากลองของเหมือนกัน <laughs> ไป มาดูกันว่าเราจะไหวกับบอสมืดมีโดนหรือเปล่านะครับ ก๊อปมาก่อน ผม auto ไปเลยแล้วกันนะครับผม ไหวอยู่นะเนี่ย ก็ใช้ได้นะ บอสมืดออกมาตาย ออกมาตุย ออกมาตุยเลย ออกมาตุย ออกมาตุย เราแข็งไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อบอสมืดมันยิงข้ามหลังแล้วเราจะหายทั้งแผงนะ นี่เราก็บอสมืดเข้ามาด้วยนะ นี่เห็นปะ พอมันยิงข้ามหลังแล้วมันหายทั้งแผงก็ดี ประเด็นน่ะ ก็มาดิครับ บอสมืด ก็มาดิครับ อุ้ยโดนบิน บินมา บินมา รีบจบ รีบจบ รีบจบเพื่อน รีบจบ รีบจบเพื่อน บินมายังได้อยู่ครับผม ผมเผลอกดอมตะไปเมื่อกี้ แต่น่าจะได้อยู่ โอ้แต่เขามีพวกเครื่องสุดท้ายอะดิ แย่แล้วว่ะ น่าจะไหวอยู่เพราะเรามีพายุ โอเคเขาก็ไม่ได้สกิดป้อมแรงขนาดนั้น เรียบร้อยครับผม ก็บอสมืดเห็นบอสมืดว่าโดนลำนำเนี่ยเห็นปะโดนลำนำตีป้อมตัวเอง <laughs> เนี่ยหาจัดเลยนะ ก็ขึ้นทอง3เรียบร้อยครับผม ก็ ผมคิดว่าอาเนียเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ ใครจะดูถูกว่าไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็เก่งนะ แค่ต้องใส่เกียร์แบบให้มันดีๆหน่อยอ่ะแบบหลบร้อยหน่อย หรือโดนแน่นอนหน่อยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะป่วนได้อยู่ เพราะว่าน้องก็ยืนไกลอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ระยะยืนอยู่ที่440 440 ก็น่าจะประมาณบอสมืดปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าไกลนะ 400 จุดขึ้นไปเนี่ยผมนับว่าไกลนะทุกคน ก็ ID นี้นะ เปิดได้คู่เทพมา พอหนึ่งทั้งคู่ด้วยนะ เอาจริงอะแต่ยังไม่ได้อัพนะ ก็ถือว่าเติบโตไปได้ขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าผมมีเกียร์อะไรบ้างตอนนี้นะ ก็สำหรับ ID นี้นะ นี่เห็นไหม เปิดคริสต์มาสมานะ อันนี้ไม่ได้ใช้ โอ้โห ตีไกลอย่างเยอะเลย เดี๋ยวผมต้องเอาไปใช้ละ ก็เปิดได้ระเบิดด้วยนะ เอาไปใส่ให้ engine ได้นะครับ ผมก็เลยเอาไปใส่เลยนะ engine เนี่ยก็เลยเป็นหลบ100ต้าน50ต้าน70นั่นแหละ แรกก็ประมาณนึง เพราะว่ามันใส่รถแร่เพิ่มไม่ได้เนาะ เราก็ใส่ได้แค่นี้แหละ ถ้าใส่รถแร่ได้เพิ่มอีกจุดนึงเนี่ยก็จะดีมาก แต่ไม่เป็นไรเนาะ เรามีคาถานะ 1 2 3 2 4 6 8 10 11 คาถา11 อัน เยอะไหม ผมเปิดคริสต์มาสไป 3,000 นะ แล้วก็นี่ครับผม รองเท้าคริสต์มาสซื่อ รองเท้าศักดิ์สิทธิ์ใส่ให้ยอเลยครับ นี่ ก็ได้มาอันนึงเนาะ เนี่ยได้มาอันนึงนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เอาจริงอะได้ไอ้นี่มาก็คุ้มแล้ว แล้วก็ช่องท้ายครับผม นี่ประดับคริสต์มาสเปิดได้เลยในคลิป แล้วก็การันตีได้เจาะมืดนะ โคตรอิ่มเลย 3,000 นี้คืออิ่มแล้วนะ คือเอาจริงว่า 3,000 อ่ะ 3,000 รูบี้นะ ได้แค่ 7-8 ดาว แค่นี้ก็คุ้มแล้ว แต่ผมได้กระดิ่งแถมมาด้วย นี่ เยอะไหม ยังไม่ได้ใช้เลย แต่เอาจริงค่ารถแร่น้อยไปหน่อยนะ แต่เราเอาหลบ skill ได้อยู่นะครับผม ถ้าต้องการหลบ skill อย่างเงี้ย เราก็เอาไปใช้ได้ นะ เนี่ย รถแรกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่ได้น้อยเลยนะเนี่ย 30 เห็นไหมแต่หลบ skill น้อยไปหน่อย 40 แต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับ มา พอได้นะครับผม นี่ ก็ถือว่า ID นี้เติบโตไปได้เยอะอยู่นะครับผม เล่นมาประมาณเกือบ 4 เดือน เอาจริง 4 เดือนมันโตได้ดีกว่านี้ได้นะครับ แค่ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นขนาดนั้นนะครับผม ก็เอาเวลาไปปั่น ID หลัก เป็นหลักมากกว่าเนาะ แล้วก็ ID นี้เล่นไปลองไปเนาะ ก็ ยังได้อยู่เติบโตอยู่นะผม ส่วนเป้าหมายต่อไปของ ID นี้นะ ก็ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเปิดโดแน่นอน 7 ดาวนะ คู่กับ ช่องกลาง 8 ดาวนะผม หรือก็คือเกียร์เดือน 4 หรือไม่ก็เดือน 10 นั่นเองนะ เป็นเกียร์ collabo นะ ก็มารอดูกันแล้วกันว่าเราจะเก็บได้ถึง 7,000 หรือเปล่านะ เอาจริงก็คือ 6,600 นั่นแหละ เราจะเก็บถึง 6,600 หรือเปล่า ผมกะว่าจะเปิดในเดือน 10 นะครับ ถ้ามันทันนะ ก็จะเปิดนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ทันก็ค่อยว่ากันอีกที อาจจะเปิดอันนี้ นิดหน่อย เอ้ย อาจจะเปิดเดือน 10 นิดหน่อยหรือเปล่า หรือยังไงก็รอดูนะ แต่เดือน 4 เนี่ยไม่น่าทันแน่นอนอยู่แล้วนะ ก็รอติดตาม ID นี้ได้เลยนะทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ID นี้ด้วยนะผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำช่องมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับ ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย